สวัสดีครับ หมูหันวรรณิภาจังหวัดอุดรนะครับ หน้าร้านเปิดนะครับ ย่างกันใหม่ๆเลยครับ สดๆ หน้าร้านแบ่งขายครึ่งตัวนะครับ ราคาเริ่มต้น 1,500 ถึง 3,000 บาทครับ ตามน้ำหนัก หน้าร้านแบ่งขายครึ่งตัวครับ สนใจสอบถาม 0849612432 ร้านตั้งอยู่ทางออกอุดรหนองคายนะครับ ก่อนถึงแยกไฟแดงเข้าบ้านผือเยื้องปั๊มบางจากนะครับ สั่งได้ทุกวันนะครับ จะซื้อไปไหว้ไปแก้บน หรือซื้อเป็นของฝาก หรือเอาไปสังสรรค์กับเพื่อน รับรองไม่ผิดหวังครับ หมูเราย่างสุกกินได้ทั้งตัว หนังกรอบๆเพราะร้านเราใช้แต่หมูคัดเกรดคุณภาพนะฮะ มีน้ำจิ้มพร้อมทาน